บ้านป่าพงไพร ห่างไกลจากถิ่นเจริญ มีเขาสูงเป็นเนิน มีลำเพลินปลอบใจ ไม่มีแสงสี ไม่มีดนตรีก้องไกล มีแต่ลูกทุ่งสดใส และมีน้ำใจแห่งบุญ อยากชวนสาวงามนงรามที่ใจแสน
ครับ สวัสดีครับ ผมวิทยานุชนาถนะครับ เป็นประธานชมรมผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวไทย อย่างวันนี้นะครับ เราพาสมาชิกนะครับของชมรมเนี่ยมาที่จังหวัดนครนายกนะครับ จริงๆเราทำเรื่องของเกี่ยวกับ ท่องเที่ยว แล้วก็ วิถีชุมชน นะครับ ตอนนี้เนี่ยที่เราทำเส้นทางพวกนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยวในชุมชนแล้วก็เป็นเส้นทางใหม่ๆ สถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆนะครับ แล้วก็รวมถึงที่ คนที่มาวันนี้เนี่ยจะเป็นผู้ประกอบการบริษัทท่องเที่ยวนะครับมัคคุเทศก์ จะมีฝ่ายขายฝ่ายการตลาดต่างๆ รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่อื่น ก็มาเยี่ยมชมที่นี่ด้วย เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวหลังจากที่เงียบหายไปประมาณ สอง ปีแล้วนะครับ จากนี้ไปเนี่ยการท่องเที่ยวเราก็น่าจะเป็นอะไรที่ขยับขยายได้มากขึ้นนะครับ เราก็อยากให้พวกเรา เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักท่องเที่ยวนะครับ ให้มาออกมาท่องเที่ยวกับพวกเรานะครับ เพื่อที่จะได้ เปิด อะไรใหม่ๆ สนใจนะครับ อยากให้ติดต่อสอบถามพวกเราแล้วก็มาร่วมทริปพวกเราได้ เพราะว่าทริปพวกนี้เราจะมีเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ โดยปกตินะครับ ที่จะไปพามาสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆนะครับ ติดต่อได้ที่ที่ผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม นะครับ หนึ่ง สาม ห้า สี่ หนึ่ง ครับ ขอบพระคุณครับ และฝาก อ ของเราท่องเที่ยวของเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ